โดนสัญญาณ ตัดหายไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็จังหวะพอดีที่พอมาถึงที่ด้านหน้าของกระทรวงพลังงานที่ ไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันไปตั้งแต่ ช่วง กลางวันนะคะประมาณสัก สามสี่ โมงเย็น ก็ได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องคนขับแท็กซี่ คงไม่เคยมีปรากฏการณ์ในครั้งไหนนะคะที่จะมีรถแท็กซี่จอดนิ่งอยู่กับที่ แบบนี้ ตั้งแต่ช่วงเช้ากลางวันเย็น ยังยันกลางคืนกลางคืนนะคะกลางคืนแน่ นี่ค่ะรถแท็กซี่จอดยาวไปตรงนู้นนะคะ อันนี้ปอก็จอดอยู่ ริมถนนด้านหน้ากระทรวงพลังงานเห็นป้ายนะคะ อ่าทีนี้เราจะไป ดูกันนะคะว่า แถวที่จอดเมื่อตอนช่วงกลางวัน กับช่วงกลางคืนนะคะ จะเยอะขนาดไหน นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเนี่ยค่ะยาวไปอย่างนั้นท่านผู้ชม นี่ค่ะ ยาวเมื่อกลางวันที่ว่ายาวนะคะเดี๋ยวปอจะพาไปดูในซอยด้วยมีจอดเต็มนะคะ ทั้งข้อความที่ปรากฏด้านข้างรถเนี่ย ก็ระบุชัดเจนเรื่องของความเดือดร้อนนะคะ ว่ารายได้ หายรายจ่ายเหมือนเดิม อ่า เนี่ยค่ะ จอดอยู่ด้านหน้ากระทรวงพลังงานกันไปเลย อ่าให้เห็นกันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียกว่าจะต้องตายอีกกี่ศพอ่ามีข้อความปรากฏขึ้นมาอยู่ด้านข้าง บรรดารถแท็กซี่นี้นะคะ นี่ค่ะ ยาวเหยียดไปเป็นกิโลกิโลท่านผู้ชม นะคะ
ง่วงก็นอนเลย
ยาวไปนี่ค่ะด้านหน้ากระทรวงพลังงาน
หลับไปเลยอันนี้เออ นี่มาเออกิน
ยาวมาทางนี้นะคะ
ง่วงก็นอน
อืม นี่ค่ะถัดมานะคะ
นอนก็นอนมา
ยาวเหยียดนะคะทีนี้พาไปดูตรงนี้
ก็นอนมาสิ
ซอยตรงนี้นะคะ
เบียดเบียดหน่อยเออ
อ่าตรงนี้เข้าซอยมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ซอยวิภาวดีสิบเอ็ดฮะนี่คือซอยวิภาวดีสิบเอ็ดนะคะ ด้านในซอยวิภาวดีสิบเอ็ดนี่จอดเรียงแบบนี้นะคะตรงด้านข้างกระทรวงพลังงานค่ะ ยาวกันแบบนี้นะคะ ฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์ท่านผู้ชมนะคะจะได้เห็นกัน
อะไร
นี่คือ ความเดือดร้อน
ได้ได้ มาตัดหญ้าอ่ะ
อ่ะ นี่ค่ะ
เขาบอกก็นอนตัดหญ้าได้ไหมบอกได้
ยาวไปค่ะ นี่คือในซอยวิภาวดีสิบเอ็ดนะคะ เมื่อตอนช่วงเช้าช่วงเย็นที่เรามากันเราไม่ได้แวะเข้ามาในซอย อันนี้คือ ซอยวิภาวดีสิบเอ็ดนะคะ ยาวมาอย่างนี้ค่ะ ยาวเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ จอดนิ่งกันแบบนี้เลย นี่คือ รถแท็กซี่ทั้งสิ้นนะคะ บริษัทบวรแท็กซี่ รถสีส้มนี่นะคะ นี่ค่ะ
เอา
อ๋อ อา
อ่า
เว
จอดนี่นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวปอยพาออกไปถนนข้างนอกต่อนะคะ
อ
ว่าจะไปดูว่า มีตามซอยแบบนี้ลักษณะแบบนี้มีอีกหรือไม่ อ่า สภาพของ คนไทยนะคะ ก็ต้องมาเจอ <laughs> อะไรที่ไม่เคยเจอก็ต้องเจอนะคะ ภายใต้รัฐบาลของลุงตู่แล้วบอกจะอยู่ยาว อยู่ยาวแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วประชาชนจะอยู่ยาวด้วยไหม อ่ะ พอกลับรถออกไปจากซอยวิภาวดีสิบเอ็ด ให้ดูด้านกลับเนี่ยนะคะ อุ้ยตาย นี่ค่ะ อ่ะ นี่ดูด้านกลับเลยนะคะ นี่คือจากข้างใน ข้างในซอยถนนวิภาวดีสิบเอ็ด
เออ ไม่ต้องดูกลับไปถือไว้ดี
เนี่ยค่ะ จอดแบบนี้นะคะ ข้างๆกับปตท.เนี่ยแหละค่ะ นี่ มีข้อความบอก โควิด เดี๋ยวนะคะ สักครู่ค่ะ เป็นข้อความอยู่ท้ายท้ายรถเดี๋ยวกำลังจะอ่าน เขียนว่าอะไรบ้างนะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะจอดกันแบบนี้
มันเปียก
จะดู
นี่ไม่อ่านข้อความบางคันนี่
เรนี
เขียนติดป้ายไว้ด้วยเลยนะคะ
้
อ่ะ บางคันนี่นี่ นี่จอดกันแบบนี้ค่ะ จะไปทำอะไรกินกันนะคะ นี่นี่มีข้อความติดอยู่หน้ารถทุกคันเลยค่ะ อ่า อันนี้เป็นรถบริษัทเดียวกันสหกรณ์บวรแท็กซี่นะคะ นี่ อ๋อมีรถบางคันนี่จอดแบบโทษนะคะ นี่
มอเตอร์ไซค์มา
จอดสงบนิ่งเลย เดี๋ยวขออ่านข้อความ มีหรือเปล่า นี่ โอ้โหนะคะ อ่า ยังมีต่อท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่ามีเท่านี้นะคะ นี่ เห็นไหมฮะ นู่นค่ะ ออกมาด้านหน้าถนน ยังเจอต่อนะคะ เมื่อกี้เราไปในซอยวิภาวดีสิบเอ็ดมา ว่ายาวเหยียดแล้วนะคะ
สอง
นี่ยังมีต่ออีกค่ะ
เรนี้
ยาวไปค่ะท่านผู้ชม
ซอยโคสิจะดู
เป็นกิโลกิโลเหมือนกันนะคะ
มา
ยังไม่หมด
บ้า
ยาวไปอีกดูด้านหน้าของสมบัติทัวร์ ตรงถนนวิภาวดีเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เรายังเจอรถแท็กซี่ ที่จอดยาวเหยียดแบบนี้นะคะ เป็นยังไงคะ ยาวจริงๆค่ะ อันนี้คันสีชมพูเป็นของโอ้บริษัทเท่านะคะสหกรณ์ราชพฤกษ์แท็กซี่
ไปตรงกลาง
ก็จอดอยู่นะคะ นี่ ค่ะ
Way.
เห็นไหมคะว่า จะมีใครสักกี่คนที่จะเข้าใจคนหาเช้ากิน วันนี้หาเช้ากินค่ำน่าจะใช้ไม่ได้นะคะน่าจะเป็น หาไม่ได้สักเช้าแล้วก็กินไม่ได้สักค่ำเหมือนกัน เขาจะอยู่กันยังไงมันถึงมีข่าวเรื่องของแท็กซี่ตัดสินใจทำอัตวินิบากกรรม ตัดสินใจ ลาจาก โลกนี้ไปเพราะ ทนไม่ไหวกับ กับภาระทนไม่ไหวกับการที่ไม่มีจะกินทนไม่ไหวกับภา กับความรับผิดชอบต่อครอบครัวซึ่งไม่สามารถจะหารายได้นั้นมาเลี้ยงดูครอบครัวได้ แค่จะกินไปวันหนึ่งยังไม่มี ค่าผ่อนรถไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่มีปัญญาแต่ถามว่าหลายคนที่รู้สึกว่าตัวเองต้องหาเงินมาทั้งชีวิตเนี่ยแล้วก็เอาเงินมาดาวน์รถแล้วก็ผ่อนรถเพื่อหวังว่าจะมีรถแท็กซี่มาเป็นต้นทุนในการที่มีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองในการดำรงชีวิตแต่วันนี้เขาไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ฝากไว้นะคะเดี๋ยวปอยก็คงจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเดือดร้อนแล้วก็คงจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นในการจะพูดทะลุไปถึง จิตใต้สำนึก ต่อมความคิดของคนในรัฐบาลนี้ที่ยังหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะ ท่านยังมีเงินเดือนค่ะ ท่านยังมีทรัพย์สมบัติที่มากกว่าเงินเดือนอีกมหาศาล แต่ประชาชนหลายคนไม่มีจะกินนะคะฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะถ้ามีตรงไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวปอยจะนำเสนออีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ